กล้อง Fullframe ระดับนักเรียนที่ควรลองจับสักครั้ง A73 ไฟล์มันไม่ได้แย่นะ แค่กล้องรุ่นใหม่มันทำได้ดีกว่า งบจำกัด Sony A7 III งบไม่อั้น Sony A7 Mark IV ที่มาของคลิปนี้นะครับผมมันเกิดจากที่ว่านาเบิร์ตไปเจอคำถามคำถามหนึ่งจากในห้อง Sony ประมาณว่าเฮ้ยถ้าผมมี budget เท่านี้เนี่ยแต่ผมจะซื้อแค่ Sony A7 III เนี่ยในปีนี้มันยังเพียงพอต่อการใช้งานไหมคุณภาพจะเพียงพอหรือเปล่าถ่ายภาพเนี่ยไฟล์มันจะโอเคไหมแล้วถ้าเราไปเทียบกับ A7C หรือ A7 Mark IV เนี่ยเฮ้ยมันโอเคมากน้อยแค่ไหนกันกับ budget ประมาณเท่านี้เนี่ย ซึ่งเดี๋ยวนะเบิร์ตจะมาแชร์ประสบการณ์ในมุมของคนที่เปลี่ยนกล้องอยู่บ่อยๆนะว่าเฮ้ยถ้าในปีปัจจุบันแบบนี้เนี่ย Sony A7 III เนี่ยมันยังเพียงพอไหมแล้วก็ตอบโจทย์งานของเรามากน้อยเพียงใด ส่วนถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเชิงลึกของกล้อง Sony ไม่ว่าจะเป็น Sony A7 III ก็ดี Sony A7C หรือ Sony A7 Mark IV สามารถเข้าไปดูรีวิวแบบจัดเต็มได้ที่ช่อง YouTube ของ ZoomCamera และอย่าลืมฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ ZoomCamera ด้วยนะครับผม ทุกๆการซื้อกล้องแล้วก็การซื้อเลนส์เนี่ยแน่นอนครับว่า budget เนี่ยมักจะเป็นปัจจัยแวดล้อมอันดับต้นๆเลย ซึ่งถ้าเราลองเทียบระดับราคาของตัว A73 ณวันที่เขาเปิดตัวกับราคา A73 ในณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยระดับราคาเนี่ยก็จะมีการปรับราคาเนื่องจากว่า Sony เองเขาก็มีการเปิดตัวกล้องรุ่นใหม่อย่างตัว Sony A7C นะแล้วก็ Sony A7 Mark IV แต่ไม่ได้หมายความว่ากล้อง A73 เนี่ยเขาจะ discontinue นะยังมีการทำตลาดต่อเนื่องควบคู่กันไป ซึ่งแน่นอนว่าตัวฟีเจอร์ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่แพ้เรื่องราคา ถ้านาเบิร์ตจะบอกว่าสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ของตัว Sony A73 เนี่ยเป็นพื้นฐานให้กับกล้อง mirrorless ในแทบจะทุกค่ายรวมไปถึงค่ายของ Sony เองก็คงจะไม่ผิดสักเท่าไหร่นักรวมไปถึง Killer Feature อย่างตัวระบบโฟกัสที่มีการใช้ Eye AF เข้ามาทำให้มีความแม่นยำนะโดยเฉพาะใครที่เป็นสาย portrait หรือสายน้าเนี่ยการได้ Eye AF เข้ามาเนี่ยทำให้คุณแทบจะไม่พลาดการถ่ายภาพ portrait ที่มีความคมชัด แล้วก็ตานางแบบเนี่ยคมกริบไม่มีการเบลอแต่อย่างใดนะแต่แน่นอนครับว่า A73 เขาทำไว้ดีอยู่แล้ว พอมาเป็น A7C แล้วก็ A7 Mark IV เนี่ย Eye AF เขาก็มีการยกระดับขึ้นมาอีกใน step หนึ่ง เขาสามารถใช้งานได้ในงานวิดีโอเพิ่มเติมนะ ส่วน A7 Mark IV ก็สามารถทำได้เหมือนใน A7C แต่แค่ว่า เขามีการปรับปรุงแล้วก็ยกเครื่องตัวระบบโฟกัสให้มีความแม่นยำนะแล้วก็มีการ tracking ตัว subject ได้ดีกว่าตัว A73 แล้วก็ตัว A7C หรือจะเป็นในส่วนตัวจอ LCD นะที่ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกล้อง mirrorless แทบจะทุกๆค่ายเลยมาให้ความสำคัญในส่วนตัวจอแบบ Vari Angle หรือจอแบบ flip ข้างนั่นเอง โดยเฉพาะใครที่ต้องการทำงานแบบ one man operate เนี่ยสามารถที่จะตั้งกล้องแล้วก็ flip จอในการถ่ายวีดีโอสั้นๆของตัวเองได้อย่างสบายๆ โดยไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ช่วยแต่อย่างใด ซึ่งตรงนี้นะครับผม A73 เนี่ยเขาจะเป็นจอในลักษณะที่เป็นแบบทิวนะครับผม ทิวที่นี้คือมันจะแค่พับลงได้แค่นิดหน่อยนะครับผมเหมาะสำหรับในการใช้ในงานภาพนิ่งเท่านั้นนะครับผมไม่ค่อยตอบโจทย์ในงานวิดีโอสักเท่าไหร่ ซึ่งจะตรงข้ามกับตัว Sony A7C แล้วก็ Sony A7 Mark IV ที่เป็นจอแบบ Vari Angle ซึ่งพอมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้ A73 มันก็ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นี่ ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะ เพราะว่าไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนเนี่ยเขาจะต้องการจอแบบ Vari Angle เหมือนกันหมดทุกคน เวลาที่นาเบิร์ตออกไปถ่ายภาพเล่นเนี่ยนาเบิร์ตชอบจอทิวมากกว่าจอแบบ Vari Angle ดึงจอออกมาใช้งานได้รวดเร็วกว่าจอแบบ Vari Angle จะเป็นจอทิวหรือจะเป็นจอแบบ Vari Angle เนี่ยไม่มีผิดไม่มีถูกขึ้นอยู่กับว่าไปใช้งานในลักษณะแบบไหน เพื่อที่จะให้เขาตอบสนองแล้วก็ ดึงศักยภาพของงานเหล่านั้นออกมาได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งยังไม่นับรวม performance หรือคุณภาพไฟล์ที่ได้ออกมา ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่ากล้อง mirrorless Fullframe ในปัจจุบันบอกได้เลยว่าแทบจะแยกกันไม่ออก ยิ่งใช้ค่า ISO ต่ำๆเนี่ยแทบจะแยกกันไม่ออกนะครับผมยกเว้นแต่ว่าถ้าเราเริ่มใช้ค่า ISO สูงๆเนี่ยแน่นอนครับว่ามันจะเริ่มมีความแตกต่าง และกล้อง mirrorless ในปีใหม่ๆเนี่ยมันมักจะมีภาษีที่ดีกว่า แต่ดีกว่าในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าดีจนแบบว่าเฮ้ยลืมกล้องรุ่นเก่าไปเลย มันต้องรุ่นใหม่สถานเดียวนะ ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับผมให้เต็มที่อาจจะดีมากกว่าประมาณ1 stop แม้ว่ากล้องเขาจะออกมานานแล้วเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพไฟล์มันจะ drop นะ มีแต่ต้องบอกว่ากล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาทำผลงานออกมาได้ดีกว่า ถ้าถามนะเบิร์ตนะว่าคุณภาพไฟล์ของ A73 ในปีนี้เนี่ยมันพอไหมมันเพียงพอไหมนะเบิร์ตกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเพียงพอนะ เพราะว่าในการถ่ายรีวิวนะหรือถ่าย VO ที่ออกมาเป็นคลิปให้กับเพื่อนๆในช่องทาง YouTube เนี่ยบางคลิปเราก็ถ่ายด้วยตัว Sony A73 อยู่ด้วยเช่นกันนั่นเองรวมไปถึงอาจจะมีการสลับมาใช้ Sony A7C บ้างหรือ Sony A7 Mark IV บ้างในบางกรณีไป แต่ถ้าใครที่ต้องการจะถ่ายวิดีโอเป็นหลักนะเบิร์ตจะขอแนะนำเป็นตัว Sony A7C Sony A7 Mark IV ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ แน่นอนครับว่ากล้องยังเป็นกล้องรุ่นใหม่ มีความสดใหม่มากกว่า แล้วก็ มี performance ที่ในภาพรวมเนี่ยอาจจะดีที่สุดในบรรดากล้อง Sony ในระดับที่เป็นแบบ mid range หรือแบบในระดับ entry ที่เป็น Fullframe ของทาง Sony แล้วนั่นเองณขณะนี้ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองชั่งใจดูว่าเฮ้ยไอตัวสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเราได้มีการใช้งานมากน้อยหรือว่าบ่อยมากแค่ไหนรวมไปถึงไลฟ์สไตล์การใช้งานของเราด้วยว่าเฮ้ยถ้าสิ่งพวกนี้มันจะอำนวยความสะดวกแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานที่จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนตามไปด้วย ในมุมของนาเบิร์ตที่ผ่านการใช้งานกล้องทั้ง 3 รุ่นรวมไปถึงมีการรีวิวมากับมือแล้วเนี่ยถ้าให้นาเบิร์ตเลือกนะครับผมนาเบิร์ตจะขอเลือกเป็น Sony A7 III นะครับผมโอเคแหละว่ามันอาจจะดูเก่าที่สุดในบรรดากล้องที่นาเบิร์ตนำมาเทียบตรงนี้เนี่ยแต่อย่าลืมนะครับว่า เก่าก็จริงแต่ว่ามันก็ยังเก่าเกมอยู่นะด้วยสเปคแล้วก็ฟีเจอร์รวมไปถึงคุณภาพไฟล์ที่ได้เนี่ยได้อีกประมาณสัก 2-5 ปีอยู่ที่ว่ากล้องในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการใส่ฟีเจอร์ใหม่หรือมีการ ยกเครื่องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ไปอีก generation หนึ่งอันนั้นแหละครับแน่นอนครับว่ามันมีผลแตกต่างจากตัว Sony A7 III อย่างแน่นอนแต่ถ้าใครจะเน้นแค่งานภาพนิ่งนะครับผมหรือว่าอาจจะเน้นงาน วีดีโอบ้างประปรายประมาณสักสัดส่วนเป็น 70-30 หรือ 80-20 เนี่ย Sony A7 III ยังให้ผลงานเป็นที่น่าพอใจแล้วเพื่อนๆล่ะครับผมจะเลือกกล้องรุ่นไหนในบรรดา 3 รุ่นนี้ลองมาแชร์ความคิดแล้วก็ลองมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน สำหรับวันนี้เดี๋ยวนะเบิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ